สวัสดีครับ พบกับรายการลงพุง Channel อี พี สอง วันนี้เป็นพิธีกรเดี่ยว พี่ชูติดภารกิจก็เลยไม่ได้ไม่ได้มา แต่วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญจะเป็นใคร เดี๋ยวเราพบกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้พิธีกรรับเชิญของเราเดี๋ยวแนะนำตัวให้ผู้ชมรายการ
สวัสดีค่ะ เน่นะคะ เป็นผู้จัดการลูกค้าสัมพันธ์ที่ Mazda Bestsmile ร่มเกล้าค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้
นะครับอ่ะวันนี้เราเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวเที่ยงกัน
อ๋อ กินที่ไหนอะพี่
นะตามสไตล์ลงพุง Channel นะครับแต่เราจะไปด้วยรถคันนี้ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Mazda Bestsmile นะครับ
ร่มเกล้าตบมือหน่อยค่ะ
ครับ เราเข้ามาอยู่ในรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับในรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ
ไม่เคยนั่ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ เลยนะพี่ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันภายนอกเรามองว่าเหมือนจะแคบเลยแต่พอเข้ามานั่งจริงๆอะ
อ่า
เฮ้ย มันกว้างนะ ดูดิขาแบบสามารถยืดไปได้เลย
เออ
เนี่ยค่อนข้างตัวสูงนิดนึงอะ ก็ยืดได้แบบเต็มที่เลยสบายใช่ใช่ใช่ดูหรู
เออ ดีไซน์ในรถ ต้องบอกว่าดูหรูอะดูดีมาก
เนทมองว่ามันเหมาะกับคนที่ เพิ่งเริ่มครอบครัว
อืม
อ่ะ มีครอบครัวมีลูก
เพิ่งเริ่มสร้าง
อ่ะ เพิ่งสร้าง
สร้างครอบครัวอ่า
เพิ่งแต่งงานอะไรประมาณนี้เขาเปรียบเทียบจะเป็นลักษณะนั้นเนาะ
สร้างครอบครัว จริงจริงๆนี้สไตล์ผู้หญิงก็ได้นะดูแบบ
ใช่ พี่
working woman อ่ะ
มันกำลังเหมาะ
เออ
แล้วมันไม่ได้แบบว่าเป็นขนาดที่ใหญ่มาก
อ่า
อ่ากำลังพอเหมาะ เอส ยู วี ขนาดปานกลาง ต้องบอกแบบนี้
เออระบบต่างๆก็มีมาให้พร้อมใช้ครบครันเนาะว่ามีซันรูฟ
เปิดได้ไหม
เปิดซันรูฟอ่ะเปิดได้เปิดได้เออเปิดได้ซันรูฟอ่าเปิดซันรูฟ
อ่ะ ลองเปิดสินะ อุ้ยตายแล้วพี่ ร้อน เอาเลย
<laughs>
<laughs> เนี่ยอยากรู้อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคนที่จะเลือกซื้อ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ของเราอ่ะพี่ พี่อยากจะโชว์ระบบอะไรให้เขาดูว่าคุณต้องเลือก ซี เอ็กซ์ สามสิบ ของเรานี่แหละ ของ Mazda
อย่างแรกเลยอย่างแรกเลยตัวนี้จะมีมี Cruise Control ล็อกความเร็วให้คงที่ตั้งล็อกไว้เนี่ยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อ๋อ
อ่า รถมันก็จะวิ่งในความเร็วที่เราล็อกไว้
อันนี้มัน มันคล้ายๆกับ Cruise Control หรือเปล่าคะ หรือว่ามีความแตกต่างเพิ่มอีก
ตัวนี้จะมีความแตกต่างเพิ่มตรงที่ว่าพอเราเข้าระบบเนี่ยรถจะมันจะมีการประคองพวงมาลัยไว้ให้ให้อยู่กึ่งกลางคือเลนมันจะตรงๆไป
อืม สมมุติว่าเราปล่อยพวงมาลัยปุ๊บ
อ่า
รถก็ยังอยู่
อ่ามันก็จะมีการเขาเรียกว่ารถมันจะประคองให้มันอยู่ในแนวเส้นเส้นของเลนถนน
ประคองตามเส้นของถนนใช่ไหม อ๋อเฮ้ย
นะครับ
เจ๋ง
อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าเราตั้งไว้เนี่ยแล้วรถข้างหน้ามีการชะลอ
อ่ะฮะ
ชะลอหรือเบรกเนี่ย
อ่ะฮะ
ตัวระบบเนี่ยจะ เซ็นเซอร์จะจับรถข้างหน้าแล้วชะลอตามรถข้างหน้ามีการเว้นระยะห่างระยะห่าง
อ๋อ เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้า
อ่า
โดยชะลอตามการขับขี่พฤติกรรมของคนข้างหน้า
ใช่โดยที่ โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรก
อืม
อ่า ตอนนี้ฝนก็ตกนะนี่สังเกตอะไรปะ
อ่ะฮะ
ว่า Mazda มีอะไรที่แตกต่าง
อะไรอะพี่
ดูที่ปัดน้ำฝนนี่
มันทำไม
ที่ปัดน้ำฝนของ Mazda นะครับจะไม่เหมือนรุ่นอื่นรุ่นอื่นเขาจะเป็นน้ำฉีดกระจกที่แบบฉีดขึ้นมาเนาะตรงหน้ากระจกอ่ะมันจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ดี
อ๋อ อ่ะฮะ ค่ะ
แต่สำหรับ Mazda มันจะน้ำฉีดกระจกอ่ะจะฉีดลงที่ก้านปัด
ฉีดที่ก้านปัด
ใช่เพื่อให้
เพื่ออะไรอ่ะ
เวลาที่น้ำมันฉีดมาไม่บังเขามองถึงความปลอดภัยไง
ความปลอดภัยใช่ไหม
อ่าความปลอดภัยในการใช้รถซึ่ง
อ๋อ
Mazda เล็งเห็นเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญ
เฮ้ยเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นนะไหนพี่ลองทำ
นะ อ่าเดี๋ยวนะฮะ
อ๋อ
ครับจะเป็นเราจะไม่เห็นนะแต่มีมีน้ำมากับก้านปัดเลย
เฮ้ย ใช่ ยี่ห้อทุกยี่ห้อนี่ก็จะคือจะฉีดเข้ากระจก
อ่าจะฉีดเข้ากระจกนะครับ
แต่อันนี้ไม่ฉีดเข้ากระจก
ใช่
รู้สึกว่าช่วงนี้เนาะอ่าอากาศก็ร้อนๆใช่ไหมแต่เนี่ยรู้สึกว่าพอเน่นั่งแล้วทำไมมันเย็นผิดปกติกว่ารถรุ่นอื่นอ่ะพี่
อืม คือตัวเนี้ยแอร์แยกซ้ายขวา
แยกซ้ายขวาหมายความว่าของใครของมันเลยเหรอ
อ่า อ่าข้างขวาเย็นก็ปรับข้างขวาเฉพาะข้างขวาข้างซ้ายไม่เย็นก็ปรับข้างซ้ายขึ้นได้
อ๋อ เนี่ยถ้าใครสังเกตเห็นนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนาะท่านผู้ชม
อ่านี่นะครับ แต่สามารถลองปรับดูได้อ่ะ
สมมุติว่าเน่เนี่ยขี้ร้อนมากพี่โหน่งหนาวเน่ก็ปรับให้ตัวเองเป็น เหลือเลยยี่สิบสอง
ยี่สิบอ่า อ่า
พี่โหน่งก็จะได้เป็นยี่สิบสี่
ของพี่ อ่าของพี่ร้อนของพี่หนาวอ่าพี่ก็ปรับลด
อ่าปรับขึ้นอีก
ปรับขึ้นอีกเห็นไหม
อ๋อ
อ่า
ไฮเทคไปอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ่าหรือ จะให้มันปรับพร้อมกันก็ได้โดยการที่กดปุ่มซิงค์ปั๊บ
อ๋อ
ระบบก็จะปรับอุณหภูมิเท่ากับฝั่งคนขับ
อ่าอันนี้คือใจตรงกันนะอุ้ยได้ครบครันครบครันมากเลย
อ่าใจตรง ตอนนี้เราก็มาถึงร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าหน่อยนะครับลาดกระบังเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่าในร้านน่ะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็รับประทานกันบ้างนะครับ
ระหว่างที่เรารอสั่งอาหารนะคะมีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยมีมุมไหนกันบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ วันนี้เน่สั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูนะว่ารสชาติเป็นไง อุ้ย มันยังไม่ได้ปรุงเลยนะ เฮ้ยได้อะพี่
อันนี้ก็เป็นเส้นเล็กต้มยำกันเนาะยังไม่ได้ปรุงเลยเดี๋ยวเราจะขอทดสอบก่อนชิมก่อนก่อนแบบที่ยังยังไม่ปรุงเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติออกเปรี้ยว ตามสไตล์ของต้มยำเนาะเป็นสูตรแบบก๋วยเตี๋ยวโบราณที่แบบรสชาติจะเข้มข้นหน่อย
อืม
นะครับถ้าใครชอบแบบแนวแบบโบราณโบราณเครื่องเยอะๆแน่นๆอย่างเงี้ยถือว่าร้านป้าหน่อยลาดกระบังเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะครับที่
อืม
แวะเวียนกลับมาเข้ามาได้
อืมเส้นนุ่ม
อืมเส้นนุ่ม
ปกติอะเป็นคนกินยากนะ ค่อนข้างแบบกินยากมากเลยแต่อันเนี้ย แทบจะไม่ต้องปรุงเลยแล้วก็รสชาติคือแบบครบครบหมดเลยนะพี่เนาะ
อืม
ได้เลย ครบครันแนะนำค่ะแนะนำ
เปิดมาห้าสิบปีแล้วนะครับก็
ห้าสิบปีแล้วเหรอพี่
ใช่ห้าสิบปีแล้วนะครับ
อ๋อ
มีอย่างแนะนำอันนี้เป็นลวกจิ้มนะครับมีก็มีลูกชิ้นอยากให้น้องเนตรลองชิมดู
อืม ลองชิมใช่ไหม
อ่าลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
ลองนะ
อ่าลองลองนะครับ เป็นไง
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดออกเลยอ่ะมันนิ่มนะมันมันไม่มันไม่แข็งไม่อะไรลูกชิ้นปลาของแท้เลย
พวกนี้ อ่าลูกชิ้นช่วงนี้จะจะนิ่มหน่อยนะครับนิ่มแล้วก็
กินกับผักตัดพอดี
อ่าน้ำจิ้มจะจัดจ้าน
ใช่ อืม
ทำสไตล์ซีฟู้ดเนาะ
อืม
นะครับ นะครับ
อืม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 
มาแล้วก็ต้องลองทุกอย่างนะครับของร้านอันนี้ก็คืออีกเมนูหนึ่งนะครับก็เป็นเส้นเล็กบะหมี่นะครับบะหมี่แห้งต้มยำอันนี้จะแปลกนิดนึงตรงนี้ดูเส้นเขาครับ เส้นเขาจะไม่จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับเส้นจันทร์เครื่องปรุงเนี่ยค่อนข้างจะแบบโอ้โหมาถึงมาแน่นๆเลยดูนะครับเดี๋ยวเรา กินก่อนกินก่อนชิมก่อนชิมก่อนปรุงชิมก่อนปรุง นะครับโอเค นะครับ อ่ะ เส้นจะออกแบบเหนียวเหนียวหนึบๆรสชาติอร่อยเข้มข้นแล้วก็เครื่องปรุงไม่หวงของ ถือว่าเป็นอีกเมนูที่แนะนำแล้วกัน โอเคแล้วก็ได้กลับมาถึงศูนย์แล้วอิ่ม
เฮ้ยอิ่มมากเลย
อิ่มตาม สไตล์ลงพุง Channel เลย
อุ๊ยอร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ
นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องเนตรนะครับที่มาเป็นพิธีกรให้พี่อ่าแล้วก็รายการลงพุง Channel ด้วยนะครับน้องเนตรจะฝากอะไรไหมถึงผู้ชมไหนๆก็มาแล้วอ่า
อ๋อ ใช่ไหมถ้าถ้าเป็นของเน่นะเน่รู้สึกว่าเน่อยากจะแนะนำแล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆในส่วนของรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวนี้ค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าใครยังที่มองหารถที่ดีๆ เอส ยู วี ขนาดเล็กนะคะเริ่มต้นกับครอบครัวนะราคาแตะต้องง่ายเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเนาะในส่วนตัวนี้มาที่ Mazda Bestsmile ร่มเกล้าของเราได้เลยนะคะ
ได้เลยครับฝากศูนย์บริการนะครับซ่อมสีตัวถังแล้วก็ศูนย์บริการ service อ่า one stop service มาที่นี่คุณจะได้ทุกอย่างไม่ว่าซ่อมสี service บริการนะครับหรือ รถใหม่นะครับเราก็มีให้บริการเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกใน อี พี ต่อไปนะครับ
เราจะไปกินที่ไหน
รถที่เราพาไปในรอบหน้าเป็นรถเป็นรุ่นอะไรอ่าฝากติดตามรายการด้วยครับขอบคุณครับ
เป็นรุ่นอะไร จ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย